สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม ArtTeech Channel เลยนะครับ ซีรีส์วายตอนเนี้ยมันมีแบบเรื่องที่เป็นม้ามืดอะเยอะมาก คือเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าเรื่องไหนจะแบบปังไม่ปังอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกเรื่องในเมืองไทยอะยอมรับว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะเอาตรงเรื่องนี้คือเป็นเรื่องของพี่ที่เราสนิทนะครับผมที่เรารู้จักทำขึ้นมา ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรมากมาย ก็ซีรีส์วายมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่พอเรามาเห็น pilot ปุ๊บแบบเฮียคือคือต้องทำอะคือยังไม่ได้ดูเต็มๆนะ เด็ดมากคือเห็นแค่นิดเดียวจนแบบไม่ได้กูต้องทำกูต้องทำโอ้โหโอ้ แรงมาก เฮ้ยกี่ล้านวิวแล้วเนี่ยเฮียอันนี้อีกโอ้ เชี่ยหุ่นดีมากเนี่ยผมอยากมีหุ่นอย่างนี้แบบต้องไปบอกหมอยังไงว่าจะจะจะได้ไม่กี่วันเองล้านวิวแล้วเนี่ยหานักแสดงมาจากไหนวะเนี่ยพี่ก้องเก่งมากนะเปิดมาก็เอาแล้ว เดี๋ยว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  ขึ้นเลยเหรอ
จะดีเหรอเดี๋ยว
เฮ้ย
เราอายุถึงสิบแปด
เฮ้ย
มึงอยากโลกสวยเลยป่ะ
เออ
เด็กสมัยนี้
โอ้
เขาบอกกันตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าแล้ว
สิบสี่สิบห้า นี่คือเปิดมาคือคืออย่างนี้เลยเหรอ
อุปกรณ์บี ดี เอส เอ็ม แบบครบเซตโซ่แส้กุญแจมือ
เล่นของอีกอ่ะ
แล้วก็ มีมึง คู่เพย์คนแรกของกู
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
ฟาดกูทีนึงแล้วกูให้มึงเลยหมื่นหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห ตาย ตาย เฮ้ย
นี่ก็
เฮ้ยแสดงเก่งนะแต่ละคนแบบเพิ่งอายุน้อยๆเองอะ
แล้วเมื่อไหร่เธอจะยอมมีอะไรกับเราอะ
เราสองคนยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะ
แล้วไอ้การมีอะไรกันเนี่ยมันไปกระทบกับการเรียนยังไงอ๋อ
เออเอาถ้าป้องกันก็ได้อยู่
ที่พี่ไม่ยอมจูบกับพิมถา
ป้องกันด้วยแค่นั้นแหละพอจบ
เพราะพี่จูบไม่เป็นใช่
จูบเป็นดิ ทำไมกูจะจูบไม่เป็นอ่ะ
ดูถูกเด็ก
ลองจูบช้อนนี้ให้ดูดิ
เซนจะกลัว
ใส่แว่นอย่างนี้
น้องชายเซนหึงกันแน่
โอ้พี่น้องแหละอืมโอเคเชื่อ
ขอนั่งด้วยคนนะ
อ่ะกลับมาใสๆแล้ว
นายชื่ออะไรอ่ะเราเบอร์เกอร์นะ
น่ารัก
คิง ชื่อเราโคตรสมพงษ์กันเลยอ่ะ
เฮ้ย
เบอร์เกอร์คิง
ผมลิขิตแล้ว
非常แปลว่ามาก喜欢แปลว่า
ชอบ
โอ้โหนอนฉากนอน อูอยากมี moment อย่างนี้ เออเอาดิ
มึงทำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
อย่าว่านะ
มึงชอบ
อย่าทะเลาะกันนะเว้ย
แต่กูไม่ได้คิดกับมึงมากกว่าเพื่อนเลยนะเว้ย
เจ็บสัตว์ อยากบอกรักไอ้เหี้ยเอ้ยแสดงดีว่ะ
มึงจะหนีหน้ากูไปที่ไหนวะ
เก่งมากแต่ละคน
มึงกับกูว่าเพื่อนกันอยู่ดีๆแล้วมึงก็เสือกมาชอบกูเองอะ แต่กูไม่ได้ชอบ กูก็ต้องเสียมึงไปอย่างนี้หรอ
งั้นมึงก็ควรเลิกทำนะปากบอกไม่ชอบแต่นิสัยชอบอ่อยคนอื่น
เออ
มึงเคยรักกูจริงๆมั้งปะหรือมึงเห็นกูเป็นแค่ที่ระบายความเงียนของมึงอะ
กูรักมึงกูแค่อยากสนุกกับมึงด้วยอะ
เวลากูฟาดมึงอะกูรู้สึกแย่ทุกครั้งเลยอะ มันเหมือนกูกำลังทำร้ายคนที่กูรักด้วยมือกูเองอะกูว่าเราสองคนคงเข้ากันไม่ได้จริงๆอะ
ไม่ได้อยู่เขาได้อยู่
จะถามพี่เป็นครั้งสุดท้าย ว่าพี่จะเลือกใครอะ ระหว่างพิมพ์ กับไอ้น้องชายเบียวๆที่จะจ้องกินพี่ตัวเองอะ
ยังไงพี่ก็ต้องเลือกพิมพ์อยู่แล้ว
ใส่ให้ด้านกว่า
ร่มหนึ่งคัน แม่งอยู่กันสามคนไม่ได้วะ มันต้องมีคนยอมเปียกฝน แล้วเดินออกมา
โอ้โห นักแสดงใหม่หมดเลยปะใช่นักแสดงใหม่หมดเลยแล้วน้องแบบ คือน้องอายุน้อยมากเลยนะเก่งมากนะแต่ละคน ชื่นชมครับ เออก็จูบเลยสิครับเออรักชอบเจ็บเจ็บแน่ๆเจอกันครับพรุ่งนี้เจอกันครับ
ก็
อ๋อเจอ
เบอร์เกอร์เนี่ย ขอกินได้ปะ
เอออ่อยสุดฤทธิ์ เฮ้ยเอาแล้วพวก คือต้องรีบไปงานต่อเลยเนี่ยไม่ใช่อะไรเนี่ย
อืม
ชีวิตจริงไม่ได้จะกินกันได้ตลอดเวลานุ้ย
เอ้า
บอกแล้วว่าอย่าดูซีรีส์วาย
สุด
เยอะ
เฮ้ย เฮ้ยมีครบรสเลยนะครบรสเลยแบบเด็กวัยใสใช่ป่ะอ่ะน้องวัยใสมปลายมต้นจริงๆคือซีรีส์วายตอนนี้มันก็ค่อนข้างหลากหลายแต่พอแบบเรามาได้ดูอย่างนี้มันก็ย้อนกลับไปถึงแบบวายสมัยแบบแรกๆเลยจุดเริ่มต้นแล้วเราก็คิดถึงแนวๆนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้แบบเฮ้ยทำได้ดีนะนี่คือ pilot ใช่ป่ะคือยอมรับเลยว่าก็ดีอ่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองสมพอแต่ว่าสมพอแต่ว่าคนนะตกลาวตกเขมรแล้วได้ล้านวิวภายในไม่กี่วันนะเข้าใจแล้วทำไมถึงถึงล้านวิวคือแบบแซ่บมากแต่ละคนคือแสดงดีมากแล้วมีครบรสเลยนะก็คือแบบเผ็ดหวานมันเค็มเปรี้ยวก็คืออารมณ์แบบมีดราม่ามีตลกมีสนุกมีใสมีความแบบโตก็คือความแซ่บของวัยรุ่นอะไรก็คือได้ใช้ skill การแสดงแบบเต็มที่เนาะถือว่าทำออกมาได้ดีมากในเรื่องแรกๆนะไม่รู้ว่าน้องแบบต้องผ่านอะไรกันมาบ้างนะถึงจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยนะครับรู้สึกว่าแบบอันนี้คือพูดตรงๆนะไม่ได้ว่าอวยพี่ตัวเองพี่กองมันดีกว่าที่เราคิดไว้มากๆก็ก็เดี๋ยวเราเจอกันในงานพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปด้วยครับฝากด้วยนะครับติดตามกันในโอกาสหน้านะครับสนุกสนานเฮฮามาแน่นอนปฏิโกะครับผมสาธุสาธุอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย